เพราะว่ากรดไหลย้อนค่ะมันเป็นแล้วทรมานมากเลย หลายคนบอกเลยว่ามันเหมือนกับว่าจะไม่หายใจเลยนะมีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันเป็นกรดไหลย้อนกินอะไรถึงจะหาย แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านะคะ ดิฉันแนะนำว่าอย่ากินอะไรถึงจะหาย อันนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลยก็คืออะไร ก็คืออาหารแสลงไงคะ ถ้าเผื่อว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน สิ่งที่จะไม่ควรทานก็คืออาหารที่จะย่อยยาก อะไรบ้างล่ะอาหารย่อยยากบางคนมีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะ ถามมาว่า กินอะไรถึงจะหาย แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านะคะ ดิฉันแนะนำว่าอย่ากินอะไรถึงจะหาย อันนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลย สิ่งที่จะไม่ควรทานคืออาหารที่จะย่อยยากบางคนบอกโอ๊ยดิฉันทานแต่ต้มจับฉ่าย คือเอาผักไปเคี่ยวจนกระทั่งเปื่อยเลย อันนั้นก็เกินไป เพราะว่าพอมันเคี่ยวไปนานๆเนี่ยค่ะ พลังชีวิตมันไม่เหลือแล้ว ต้องเป็นอาหารปรุงสุกใหม่ แต่เราเลือกชนิดของผักที่มันย่อยง่าย แล้วก็เป็นผักที่ไม่ได้มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตำลึง เป็นไชเท้า เป็นบวบ เป็นแตงกวาอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มันย่อยง่าย ๆนะคะ แล้วก็ใช้วิธีปรุงโดยที่ไม่ใช้น้ำมันค่ะ เพราะว่าน้ำมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ปัญหากรดไหลย้อนกำเริบ เนื่องจากว่าตับค่ะเขามีหน้าที่จะต้องจัดการกับอาหารประเภทที่เป็นไขมัน ทีนี้เมื่อเขาจัดการได้ไม่ดีหรือระบบการย่อยไม่สมบูรณ์ก็ตาม น้ำมันเองจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อนกำเริบได้ง่าย ๆ อาหารมันมีอะไรบ้าง ก็คือมันจากน้ำมัน น้ำมันจากพืช น้ำมันจากสัตว์ จากเนย มันจากนม และมันจากกะทิ ทั้งหมดนี้คือไม่ได้ บางคนจะตีความว่าอ้าวก็กะทิเนี่ยนะคะ ก็ปกติก็ทานอยู่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ปกติแล้วการที่เราทานอะไรบางอย่าง แล้วมันยังไม่ได้มีอาการทันที แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้ไปทำให้อาการของกรดไหลย้อน มันกำเริบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากจะหายนะคะ ควรที่จะเว้นในเรื่องของอาหารประเภทที่มีไขมัน อาหารย่อยยาก อาหารที่จะไปกระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนกำเริบได้อีก เช่น กาแฟ ชา ข้าวเหนียว สด หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมดิฉันห้ามขิงสด เพราะปกติแล้วขิงมีคุณสมบัติในการขับลม แต่เนื่องจากกรดไหลย้อนในปัจจุบันนี้นะคะ มันมีทั้งแบบร้อนและแบบเย็น ถ้าเป็นกรดไหลย้อนแบบร้อนนะคะ แล้วเรากินอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนลงไปเนี่ยค่ะ มันจะไปทำให้อาการยิ่งกำเริบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เว้นน้ำขิงไว้ก่อน แล้วก็ไปทานเป็นอาหารที่มีร้อนสุขุมนะคะ อย่างเช่น ใบกะเพรา โหระพา แมงลัก อย่างนี้เป็นต้น เอามาทำกับข้าวได้ แต่ก็ต้องเป็นอาหารที่ไม่ได้ผ่านการใช้น้ำมัน อาจจะทำเป็นแบบต้ม เป็นตุ๋น เป็นปิ้ง เป็นนึ่ง เป็นย่าง ได้หมด แต่ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันไว้ก่อนช่วงนี้ ถามว่าจะต้องหยุดอย่างนี้ตลอดชีวิตไหม เปล่าค่ะ เพียงแค่ช่วงเวลานี้ที่อาการของคุณกำลังกำเริบเท่านั้นนะคะ ก็หยุดไว้เพื่อไม่ให้อาการมันกำเริบยิ่งขึ้น แล้วหลังจากนี้เราก็ค่อยๆมาทานอาหารเหมือนเดิมแต่ไม่เท่าเดิม อะไรคือเหมือนเดิมแต่ไม่เท่าเดิมก็คือ เช่นอาหารเผ็ด เราเคยกินเผ็ดจัดๆจนกระทั่งเรามีแผลในกระเพาะอาหารจนกระทั่งเรามีปัญหาเรื่องของริดสีดวงทวารมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน เมื่อเราดีขึ้นมันไม่ได้แปลว่าร่างกายเราเนี่ยมันฟื้นคืนไปได้ 100% มันยังไม่ใช่ค่ะบางคนเพียงแค่พอดีขึ้นนิดหน่อยเนี่ยก็กลับไปกินเหมือนเดิมอาการก็กลับมาอีก ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่หายแปลว่ามันหายไปแล้วแต่เราไปทำปัจจัยที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารขึ้นดังนั้นค่ะอาหารที่มีรสจัด นะคะเปรี้ยวจัดเปรี้ยวจากอะไรล่ะเปรี้ยวจากมะขามเปรี้ยวจากมะนาวเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูเปรี้ยวจากผลไม้เปรี้ยวๆทุกชนิดเว้นไว้ก่อนนะคะเพียงแค่อาหารต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนไม่ให้มันกำเริบได้ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับปัญหากรดไหลย้อนนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่าสนใจที่จะปรึกษาเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะดิฉันก็จะเข้าไปให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมใน inbox แล้วก็จะได้นัดหมายเวลาเพื่อที่จะให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคล เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะมีปัจจัยในการก่อโรคหรือมีสาเหตุของโรคกรดไหลย้อนเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน มีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันดังนั้นค่ะการที่ดิฉันได้มีโอกาสได้คุยกับแต่ละท่านเนี่ยค่ะก็จะได้ทราบว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็จะแนะนำให้ท่านหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้อาการกรดไหลย้อนมันกำเริบไปหนักมากขึ้นยังไงก็ตามนะคะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ